เที่ยวเมืองลาว ยุครถไฟความเร็วสูง ระหว่างวันที่ 6 ถึง 9 มิถุนายน 2566 ไปกับวิริยาพรทัวร์ เป้าหมายของเราก็คือเมืองเฟือง เมืองวังเวียง และนั่งรถไฟความเร็วสูงจากเมืองวังเวียงมุ่งหน้าเข้าสู่นครเวียงจันทร์ต่อไป
นี่นะพันทอง เมื่อวานมึงไปเที่ยวแต่มาพันทองเหรอ
สมาชิกทัวร์ของเรามีทั้งหมด 10 ท่านดังนี้
เอาบาดนี้เขาจังหวะมันนะครับเด้อ
กลุ่มทัวร์เรา
อันนี้มวนๆจะเสียได้อาจารย์หนุ่มบ่ท่านได้สอนกับสอนกับลำเพิ่นนั่นละเวลาเขาดีดมากับแค้นสิไปตั้งสี่นะครับ
เป็นกลุ่มทัวร์รถตู้ รวมตัวกันประมาณ 4 ทุ่มเพื่อจะเดินทางมุ่งไปสู่หนองคาย เรารวมตัวกันจากอุบลราชธานีเดินทางสู่ยโสธร
เอาไปเบิ้งมานี่จังหวะลำเพลิน
ร้อยเอ็ด ขอนแก่น อุดรธานี และก็สุดจุดหมายปลายทางสุดท้ายของประเทศไทยก็คือ จังหวัดหนองคาย รุ่งสางที่หนองคายเวลาประมาณตี 4ทำภาระส่วนตัวที่ปั๊มน้ำมันในบริเวณจังหวัดนั่นเอง เพื่อความสะดวกต่างๆก่อนที่จะเดินทางไปสู่สปป.ลาว ขณะนี้ที่หนองคายเวลารุ่งอรุณประมาณตี 5หนองคายเป็นเมืองแห่งพญานาค ก่อนอื่นสิ่งใดๆเราก็ต้องไปกราบไหว้พระเพื่อเป็นสิริมงคลเป็นกุศลแก่การเดินทาง เราก็มาแวะที่วัดโพไซซึ่งเป็นวัดที่ ประดิษฐานพระพุทธรูปที่มีชื่อเสียงอันเป็น ตัวแทนของจังหวัดหนองคายนั่นก็คือพระไสยนั่นเอง บริเวณที่เราทำกิจกรรมต่างๆอยู่นั้นก็มีวิวสวยๆมุมสวยๆให้พวกเราหรือนักท่องเที่ยวได้ถ่ายรูปซะก่อน ก่อนที่จะเข้าไปกราบไหว้พระพุทธรูป เช้าวันใหม่แต่งตัวให้สดใสสุดสวยซะก่อน <laughs> สมกับเป็นนักท่องเที่ยวมือโปร วัดโพชัยเป็นพระอารามหลวง เป็นสถานที่ประดิษฐานพระไสยซึ่งถือว่าเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของเมืองหนองคายใครผ่านไปผ่านมาที่นี่จะต้องแวะกราบไหว้สักการะซะก่อน คณะเราก็เช่นเดียวกันถึงแม้เป้าหมายเราจะอยู่ที่ประเทศลาวเราต้องไหว้พระบ้านเราซะ ที่เห็นอยู่นี้ก็คือพระอุโบสถที่ประดิษฐานพระไสย บริเวณทางขึ้นด้านหน้าของพระอุโบสถก็มีพระเจดีย์ที่สวยงามอีกองค์หนึ่งอยู่ที่นี่ ก่อนที่จะเข้าไปภายในพระอุโบสถก็ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกอีกซะก่อนเช่นเดิม คณะทัวร์ของเราบางท่านก็บอกว่าขึ้นไม่ไหวเนื่องจากเป็นสวก็ขอกราบไหว้อยู่ข้างล่างกันแล้วกันก็มีส่วนหนึ่งขึ้นไปภายในพระอุโบสถ พระไสยเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ในอริยบทสมาธิราบ และเป็นพระพุทธรูปที่มีพระพุทธลักษณะที่งดงามยิ่งอีกองค์หนึ่ง เราชาวไทยก็ถือว่าเป็นพุทธบริษัทมีความเชื่อถือและศรัทธาในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่ง อิริยาบถเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นบุคลิกของคนไทยนั่นเอง หลังจากไหว้พระเอาฤกษ์เอาชัยก่อนการเดินทางเพื่อโชคดีในการเดินทางท่องเที่ยวนะฮะ เราก็มุ่งหน้าไปสู่ร้านอาหารเช้า เพื่อเพิ่มพลังกำลังวังชาในการเดินทางต่อไป อาหารเช้าที่เมืองหนองคาย <laughs> เป็นอาหารแบบพื้นเมืองชายแดนไทย ลาว <laughs> ก็คงจะส่วนใหญ่ก็จะเป็นไข่กระทะ ข้าวต้ม หรือไม่ก็ ข้าวจี่อะไรทำนองนี้ ว่าแล้วสวรุ่นเซเว่นอัพก็ทยอยกันลงจากรถตู้เพื่อมุ่งหน้าสู่ร้านอาหารซะก่อน <laughs> บอกว่าอย่า ป้ายังแข็งแรงอยู่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวช่วยตัวเองได้ <laughs> หลังจากอาหารเช้ามื้อนี้แล้วคณะเราก็จะต้องเดินทางไปสู่ด่านตม.เพื่อทำเรื่องราวข้ามไปสู่ด่านฝั่งสปป.ลาว สำหรับ เข้าสู่ระบบการท่องเที่ยวประเทศลาวต่อไป นี่คือออเดิร์ฟของการท่องเที่ยวเมืองเฟืองและเมืองวังเวียง